ผมจะมาสอนวิธีการ เรียกเล่นสองคนนะครับ จากแผ่นที่ผมขายนะครับคือแผ่นเวอร์ชันนี้นะ บางท่านซื้อไปยังไม่รู้วิธีนะครับรู้ว่าปุ่มกดยังไงแต่จะเรียกใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนให้นะเสียบจอยสองลงไปเลยนะครับอันนี้ผมจอยหนึ่งนะ ส่วนอันนี้คือจอยสองผมนะผมเสียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเนี้ยที่ผมเขียนไว้ในละเอียดนะครับมันจะมีสองหน้าตรงนี้นะด้านหลังของซองแอหน้าหลังของปกนะ ก็คือที่ผมลงไว้คือ แอล หนึ่ง กดไปทางซ้ายนะครับสำหรับเล่นสองคน แอล หนึ่ง คืออันนี้นะครับ แอล หนึ่ง ครับ แอล หนึ่ง ไฟไม่ค่อยสว่าง แอล หนึ่ง คืออันนี้นะครับแล้วก็กดซ้ายคืออันนี้นะครับกดพร้อมกันนะครับแล้วมันจะมีให้เรามีไอคอนตัวแดงเป็นรูปร่างคนสองคนเป็นตัวแดงให้เราสำหรับเล่นจอยสองนะครับแต่ผมกดตอนนี้ไม่ติดเห็นไหมครับมันจะแจ้งว่ายังไม่ผ่านยังกดไม่ได้ยังไม่พร้อมที่จะกดจุดจุดนี้ทำไม่ได้นะครับกดไปก็ไม่ติดครับ ให้ทำการขี่จักรยานหรือขี่รถขับรถอะไรก่อนก็ได้ครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอ่าเช่นผมขี่จักรยาน อ่ะพอแค่นี้เองผมทำแค่นี้นะ เดี๋ยวผมหนีเอาจักรยานก่อนเพราะเดี๋ยวผมกดสามเหลี่ยมมันจะไปขี่จักรยานอีกอ่ะโอเค อ่ะผมออกมาแล้วนะครับตอนนี้ผมมากดใหม่ละผมขี่จักรยานแล้วนะ แอล หนึ่ง กับซ้ายนะครับ อ่ะพอกดปุ๊บเห็นไหมครับมีไอคอนขึ้นมาแล้วสีแดงรูปร่างคนสอง สองอันนะครับสองตัว ตอนนี้นะครับมันจะให้เราใช้ Player ทู นะครับก็คือจอยสอง นะครับ เอาจอยสองขึ้นมากดครับกดอะไรกดปุ่มใดๆก็ได้ครับ แต่ผมให้กดปุ่ม start นะก็คือปุ่มนี้นะครับปุ่ม start กดหนึ่งครั้งครับจอยสองกดไปเลยนะครับผมกดให้ดู พอกดไปแล้วปุ๊บ มันยังไม่ขึ้นเห็นไหมครับอ้าวไอคอนหายไปแล้วนี่ ใช่ไหมแต่ ทำไมยังไม่มาเล่นสองคนไม่ได้ยังบังคับไม่ได้ นะครับ คือกด เรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับถ้าจะเลือกเล่นคนที่สองขึ้นมาให้กดปุ่ม start อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับจอยสองนะสีดำของผม นะครับผมกดปุ่ม start อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับมาละคนที่สองเห็นไหม แล้วถ้าเกิดผมเลิกเล่นล่ะผมไม่ใช้จอยสองละผมไม่เอาคนที่สองเล่นละคนคนที่สองไม่อยากเล่นแล้วเลิกเล่นละเล่นคนเดียวไปเลยอ่ะกดสตาร์ทอีกทีนึงครับเพื่อยกเลิก เห็นไหมครับ ดังนั้นจะเอากี่ครั้งก็ได้ครับ มาไปมา อ่ะเห็นไหมครับงั้นสตาร์ทก็คือการเปิดใช้งานแล้วเพราะเราเลือกคำสั่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ให้กดแค่ปุ่มสตาร์ทเรียกขึ้นมากับกดสตาร์ทอีกหนึ่งเพื่อปิด นะครับถ้าเราเดินอยู่ไกลๆ เห็นไหมครับให้เรากด แอล หนึ่ง แล้วกดซ้าย มันจะกลับมาหาพระเอกเลยเห็นไหม ต่อให้คุณเดินไปไหนก็ได้ครับ เห็นไหมครับ จะกลับมาที่เดิมกด แอล หนึ่ง ค้างไว้ แล้วกดซ้าย ก็จะกลับมาที่เดิม เปลี่ยนตัวละครได้นะครับ แต่ปุ่มกดจะไม่เหมือนของตัวตัวเอก ก็คือกด อาร์ หนึ่ง แล้วทางขวานะครับ อันนี้คือของตัวเอก ดังนั้นจอยสองก็คือตัวนี้นะ ผมจะเปลี่ยนผู้หญิงนะ ให้กด แอล หนึ่ง แทน ไม่ใช่ อาร์ หนึ่ง นะ อาร์ หนึ่ง สำหรับตัวผู้ชายนะ ตัวตัวเอกนะ อันนี้จอยสองให้กด แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง ค้างไว้แล้วกดขวา เห็นไหมครับ อ่ะ ผมจะเปลี่ยนตัว เห็นไหมครับ อันนี้สำหรับจอยสองนะ แอล หนึ่ง แล้วกดขวาเปลี่ยนตัวนะ นะครับ เปลี่ยนได้เลย กดไปทางขวาเพื่อเปลี่ยนหน้าก็จะมีตัวละคร ตัวละครเขาเยอะครับ เปลี่ยนตัวไหนก็ได้นะครับ ผมเปลี่ยนได้หมด เอาอ่าอ่าเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เอาอีกแล้วเดี๋ยวทำไมมีเดี๋ยวรูปโป๊ อ่ะ สมมติผมจะเอาคนนี้ พอเสร็จแล้ว ตรงนี้มันบอกอยู่แล้วครับว่า แอล หนึ่ง คือ exit ออก สามเหลี่ยมคือ back ถอยหลัง ผมไม่เอาแล้ว ผมจะออกแล้ว ผมกด แอล หนึ่ง โอเค ผมเล่นเป็นผู้หญิงตรงนี้ละเห็นไหม ส่วนส่วนพระเอก ตัวเอกจะเปลี่ยนก็กด อาร์ หนึ่ง ครับ ตัวนี้ แล้วกดทางขวา เห็นไหมครับ อืม เดี๋ยวผมลง YouTube ได้ไหมเนี่ย มันโป๊ะอ่ะ นะครับ โอเคนะ วิธีการกดใช้งานเรียกใช้งานแบบนี้นะครับ ใจสองจะใช้ไม่ใช้ก็คือกด start นะครับ เรียกเมนูขึ้นมาก่อน เมื่อเราเรียกเมนูแล้วกด start เพื่อยืนยันว่าเราจะเล่นสองคน แล้วคราวนี้เราถึงมากด start เพื่อ เรียกขึ้นมาใช้ กด start อีกทีนึงเพื่อเลิกเล่น ยกเลิกไม่ใช้สองคนแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ